พี่คะ หนูมี2 บาท หนูขอซื้อ1ลูกได้ไหมคะ
โอ้ยลูกชิ้นไม้ละ10 บาท มี2 บาทอ่ะใครเขาไปขายกัน
พี่คะ หนูหิวมากเลยขายให้หนูเถอะนะคะ
2 บาท 1 ลูกพี่ขายให้ไม่ได้หรอกจ้ะหนู ลูกชิ้นปิ้งจ้า ลูกชิ้นปิ้งจ้า น้ำจิ้มสูตรโบราณสูตรเด็ดนะจ้าไม้ละ10 บาทจ้า ลูกชิ้นปิ้งจ้า
หนูหิวยังไม่ได้กินข้าวเลยทำบุญทำทานให้หนูหน่อย
เออเพิ่งประชุมเสร็จหิวข้าวมากเลยอ่ะแถวนี้ไม่มีร้านหรูๆกินเลยเหรอ
ทำบุญทำทานให้หนูหน่อยค่ะ
อาจารย์นอกจากไม่มีร้านหรูๆกินแล้วยังมีแต่ขอจานสกปรกสกปรกอีกเหรออิ่ว
พี่จ๋าพี่จ๋าทำบุญให้หนูหน่อย
เอ้ยไม่เอาสกปรก นั่งเกะกะขอทานสกปรกอิ่ว เอ้ย
เดี๋ยวก่อนจ้าพี่จ๋าทำบุญทำทานให้หนูก่อน
ปล่อยนะปล่อยกางเกงฉันเลอะหมดแล้วถ้าไม่ปล่อยนะเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับเลย
คนใจเลย คนใจเลย
A few moments later.
อะไรอ่ะหอมจังเลยลูกชิ้นปิ้งน่ากินจังเลย
ลูกชิ้นปิ้งจ้า ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ10 บาทจ้า น้ำจิ้มสูตรโบราณสูตรดั้งเดิมสูตรเด็ดนะจ้า
โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ เฮ้ยไม่จะมีร้านอาหารดีๆเลยเหรอ เฮ้ยมีแต่ร้านลูกชิ้นปิ้งเหรอ
ลูกชิ้นปิ้งจ้า
หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยแต่มันไม่มีช้อยส์อะกินก็ได้
เฮ้ย วันนี้คนหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่มีลูกค้าสักคนเลยยังขายไม่ออกเลยเนี่ย อาจารย์ อ้าวหนูมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
โอ้ยหิวหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อ้าว
ไม่ค้าลูกชิ้นขายยังไง
ไม้ละ12ไม้20จ้ะ
พี่คะ หนูมี2 บาท หนูขอซื้อ1ลูกได้ไหมคะ
จี้นั่นมันเด็กขอทานเมื่อกี้นี่
ขายให้หนูเถอะนะพี่นะ
โอ้ยลูกชิ้นไม้ละ10 บาท มี2 บาทอ่ะใครเขาไปขายกันโอ้ยชิวชิวออกไปเด็กสกปรกไปไปชิวชิว
พี่คะ หนูหิวมากเลย หนูมีแค่2 บาท ขายให้หนูเถอะนะคะ
อุ้ย2 บาท 1 ลูกพี่ขายให้ไม่ได้หรอกจ้ะหนู
<laughs> มี2 บาทใครเขาจะไปขายเชี่ยวเชี่ยวออกไปโอ้ยแม่ค้าไล่ได้ไปสกปรกร้านเฮ้ยแม่ค้าขายให้ผมดีกว่าผมเอา10 ไม้เฮ้ยไม่เอามาหมดเลย
เฮ้ยหมดเลยเหรอ ไม้ละ10 บาทเฮ้ย
ถ้าแบบนี้หนูก็อดกินสิ
สมน้ำหน้าแม่ค้าไล่ไปเลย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 แม่ค้าไล่ไปเลย
นี่หนูจ๊ะ ลูกชิ้นเนี่ยไม้ละ10 บาท2 บาทเนี่ย1 ลูกพี่ขายให้ไม่ได้หรอกจ้ะ เนี่ยไม้ละ10 บาท พี่ให้หนูฟรีทั้งไม้เลยหนูเก็บเงินหนูไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแม่ค้าผมเหมาหมดแล้วนะลูกชิ้นน่ะแล้วคุณน่ะไปให้เด็กสกปรกได้ไงอ่ะ
นี่มาว่าอะไรกันล่ะคุณฉันไม่ขายให้คุณหรอก
แต่ผมมีเงินนะผมมีเงิน
คุณน่ะมีเงินแต่หัวใจของคุณน่ะคับแคบมากใจร้ายใจดำโหดเหี้ยมไม่มีเมตตากรุณาฉันไม่ขายให้คุณหรอกค่ะไปไปเกะกะหน้าร้านไปไปไปชิวๆเออไปเลยไป
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ลูกชิ้นปิ้งจ้า ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ10 บาทจ้า
โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยทำไมเขาไม่ขายให้
พี่กินไหม
อาจี้